ชาดกชาติที่ 316 ทูตชาดก ทูตของท้อง ศิลปินพิศมัยเพชรลมโชย เป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอยากทำให้คนวิ่งวุ่น พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้คนรู้ว่า โลกถูกความอยากนำไป ความอยากย่อมผลักดันให้คนวิ่งวุ่น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย บุญเอ๋ยบุญพลานั้นของไผมันบ่ปันแบ่งผมลิขิตเพิ่นขีดเองของไผมัน เด้อพี่น้องบ่เคยได้ ให้แบ่งกัน พลาไป มันเอิงเอยเด้อเอิง โอ้ ยละนา แล้วมาสิได้กล่าวเรื่องพญาใหญ่ในนครน้ำมาก่อนพมตัดตุสาลือเกียงกอง องค์พระโพธิสัตว์ห้องอยู่ในเมืองเฮืองห่วงสุดสาอย่างกะโลดลงขันเลียนใด อย่างบ่คา พี่น้องเอ๋ยได้เป็นองค์เจ้าป่าแทนพ่อนครศรีผู้ที่สมบัติมีดอกเกิดคนนอพายไต แล้วเฉพาะกินนั้นเตรียมไว้เมื่อละ2 ล้านกว่าจนได้มีสื่อให้พระนามใส่นั้นเปลี่ยนแปลง พี่น้องเอ๋ยพระเจ้าโภชนะเจ้าสุติกลาดน้ำหลังกินเอยังแนวสวยนั่นแม่นทุน เงิน ลา น แล้วบ่เสวยในบ้านประตูวังท่านชอบนั่งโต๊ะเก้าอี้หรือตั้งเป็นทองคำอ้อยต่อยขันเปียไว้นั่งเสวย มือหนึ่งชายกี่หายยังมาจากทางใดอยากเสวยอาหารน้ำทานพระองค์ยามเศร้า ยกมือสูงทานว่าให้ขอกินน้ำเนียข้านี่เป็นทูตแท้ขันทางห้องทอพญา พี่น้องเอ๋ยส่วนพระองค์นอฟ้าก็เลยอเขียนขาดเชิญมากินสาเลยอย่าอยู่เนิ่นนาน สา ยกมือสูงทานเว้าให้ขอกินน้ำเนียข้านี้เป็นทูตแท้ขันทางห้องทอพญา ส่วนพระองค์นอฟ้าก็เลยบ่กินขาดเชิญมากินสาเลยอย่าอยู่เนิ่นนานสา พี่น้องเอ๋ยแบบออกว่าทหารขาดตายข้าวพาเขาใหญ่องค์ผู้ใช้กระจังบ่ขันตามเรื่อง ข่าวการ แล้วข้านี้ทุนทองท่านเป่าองค์ท่านหลายสมัย เลยได้กินน้ำกันพักพาอาหารเศร้า เดชะสนทนาเว้านำพระองค์หลายอย่างทำนิทานเรื่องนี้สอนให้พวกหมู่เฮา พี่น้องเอ๋ยความอยากเอ๋ยทำไมเจ้าวิ่งวนวนวายสุภาษิตทั้งหลายเพิ่นกล่าวสอน เอาไว้ ขันหายะนิยติโลโกเพิ่นว่าโลกนี่นั่นความอยากนำไป คืออิจฉานาลังปริกัตติเอ๋ยให้จื้อจำนอเอาไว้ ความอยากพักกันให้พาไปวิ่งบุญทุนทองเอ๋ยพระมูบุญ ขันฟัง ไว้ ให้หินตรงโอ้ยเด้ น้อง เด้ ยลานา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้คนรู้ว่า โลกถูกความอยากนำไป ความอยากย่อมผลักดันให้คนวิ่งวุ่น